เสียงนั่งลับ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 เลย พี่เขียวอีกแก้วจะกอปะปะไม่มีนะ แต่แค่จะพาจะนะอีกใจกันนะพอเป็นไปเลย ที่กับเป็นไปที่เดียวเลย เออไปกันนะ มาแม่ ช่วยมาตามตามเป็น เช ยามที่ชนนี่จะละมงไปดูนาชาวเป็นนางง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 
อย่าทำอย่าทำเพชร เพชรเล่นดีๆลูก
กุมายากุมายา
เออดูพี่พลอยร้องเพลง
ลา
ดูพี่พลอยร้องเพลง
ลาลายากุมายากุมายาโอ้ยเย่กุมายา
ดูพี่พลอย
เย่กุมายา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 
<laughs>
กุมายากุมายากุมายา กุมายากุมายา กุมายากุมายากุมายา กุมายา กุมายากุมายา
ไปนู้นไปเวทีไกลๆนู่นนู่น
กุมายากุมายาตาเลตายากุมายากุมายา
<laughs>
กุมายากุมายาเพชรเพชรเพชรค่ะเพชรค่ะเพชรผู้ใหญ่
เพชร เออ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 
กุมายากุมายาตา
เออ โอ้ยระวังหัวระวังหัว เหล็กนะลูกเหล็กนะ เหล็กนะคะ มันจะโดนหัวตุ้มเลย จ๋า
ไอ้เรน
จ๋า
นี่เรานี่อะไรอ่ะไอ้ขนม
ขนมค่ะ
เรานี่อะไรอ่ะ
ขนมค่ะ
เรานี่อะไรอ่ะ
โอ้โอ้มันกินไม่ได้หรอกพรุ่งนี้ค่อยกินหนูแปรงฟันแล้ว